จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและศึกวันลุมพินี หกสิบหก เป็นรายการต่อไปค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะ กาลัญญุตาสทาสาธุ เป็นผู้รู้จักกาลเวลายังประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ
และปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยภาพอุบัติเหตุรถโรงเรียนเด็กกำพร้าเสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปในแม่น้ำออรันติสของซีเรีย ระหว่างทางไปทัศนศึกษาค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำเจ็ดคน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนค่ะ
โดยทีมกู้ภัยนั้นก็ต้องใช้เวลากว่า หก ชั่วโมงนะคะ ในการที่จะค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือผู้รอดชีวิต ท่ามกลางสภาพภูมิประเทศที่เป็นหน้าผาลึก ซึ่งก็กลายเป็นอุปสรรคต่อการกู้ภัย ลากันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ